สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับอีกบุคลิกภาพหนึ่งนะครับ ที่เจ๋งมาก ๆ เลย คือ ESTP มาดูกันซิว่าอะไรที่ทำให้ Cognitive Function ของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นมากกว่าไทป์สีเหลืองทั่วไป โดยปกติเนี่ยไทป์สีเหลืองเนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เป็น SE อยู่แล้ว ฟังก์ชัน SE เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นพื้นฐานของไทป์สีเหลือง คือ SE เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของการที่เราใช้ประสาทสัมผัสเข้าไปสู่โลกภายนอก จะตรงกันข้ามกับ NI ที่เป็น introverted intuition คนที่มี SE เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาจะถนัดและมีความเป็นธรรมชาติในการที่จะได้ใช้ประสาทสัมผัสเข้าไปแตะโลกกว้าง ได้ไปทดลองเรียนรู้ต่างๆ ได้ไปสัมผัสหยิบจับลงมือทำจริงๆ ตาดูหูฟังเปิดอายตนะทั้งหมดเลย แล้วก็รวมถึงการกินการลิ้มรสได้กลิ่นสัมผัสอะไรพวกนี้ครับ จะทำให้พวกเขาเรียนรู้ได้ดีมากขึ้น มันจะตรงกันข้ามกับฝั่งของ NI NI เนี่ยจะเป็นลักษณะการคิดลึกกลับเข้าไปข้างใน มองเห็นความเป็นนามธรรมที่มากกว่า แต่ SE จะเน้นไปทางรูปธรรม พูดง่ายๆเหมือน SE เนี่ยจะลืมตาเรียน คือไปเรียนโลกกว้างเหมือนเด็กๆที่แบบไปแตะสัมผัส เดินนั่นเดินนี่ไปหยิบเข้าปากนู่นนั่นน่ะคือความ SE NI ก็เลยมีความแบบหลับตาเรียนกลับเข้าไปข้างใน connect เชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นนามธรรม เชื่อมโยงความหมายอะไรต่างๆ มันก็เลยมีความเป็นฟังก์ชันที่ตรงข้ามกัน และที่สำคัญคือ SE ทั้งหมดเนี่ยจะมีสมองส่วนที่เรียกว่า Tennis Hop มันจะคล้ายๆกับ NE ที่เป็น Christmas Tree ที่พี่เคยได้อธิบายไปในคลิปของ NE ทั้งหมดแล้ว Christmas Tree เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่สร้างสรรค์ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในเชิงนามธรรม แต่ SE เนี่ยจะสร้างสรรค์ความเป็นไปได้ใหม่ๆเหมือนกันแต่ในเชิงรูปธรรม และคลื่นสมองจะมีความแตกต่างกันตรงที่ Tennis Hop เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นคลิปไปดูนะ ลักษณะของ Tennis Hop เนี่ยมันจะคือเหมือนการตีเทนนิสกระโดดจ้ำตีเพื่อส่งแรงไปข้างหน้า การเรียนรู้ของ SE เลยเป็นลักษณะของการที่จะถนัดเรียนรู้จากประสาทสัมผัส ขยับไปทีละนิดทีละหน่อย เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และความสนใจเขาอะจะพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่มันจับต้องได้อะมันมีความสิ่งเร้า ถ้าหวือหวือหวาหวาหน่อย มันจะเร้าเขาได้ เอาเขาอยู่ เรียนรู้ด้วยความสนุก ความตื่นเต้น ความบันเทิง ความน่าสนใจ มันมีการทดลองอะไรว้าวๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนการเรียนในห้องเรียน ถ้าเกิดแบบกลุ่มคนที่เป็น NE เนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ความคิดในเชิงนามธรรม keyword สิ่งที่มันน่าสนใจในเรื่องของทฤษฎีความคิดอะไรพวกนี้ พวก NE NI เขาจะชอบ แต่ถ้าเป็น SE เนี่ยได้ทดลองเรียนรู้แล้วมันจะสนุกมากกว่า และก็สังเกตอย่างหนึ่งจุดตัดอย่างหนึ่งก็คือว่าสมองที่เป็น SE แท้ๆที่เป็น Tennis Hop แท้ๆเนี่ยเมื่อได้ยินทฤษฎีมากๆ หลักการที่มันมากมากเกินไปเนี่ยตามจะลอย ตามันจะลอย มันจะรู้สึกว่ามันไม่อินอ่ะ มันไม่เชิงอ่ะ มันก็ไม่เข้าใจ แต่มันก็เข้าใจนะ แต่มันก็แล้วกูรู้ไปทำไมอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากจะ crack มากกว่าถ้าได้เอาเทคนิควิธีการที่มันย่อยแล้ว มันเกิดความเข้าใจง่ายๆ และเขาไปเรียนรู้ทดลองต่อยอดออกดอกออกผลของเขาเองอ่ะ มันจะเป็นความสนุกเป็นความเร้า นี่คือลักษณะหนึ่งของ SE ดังนั้น ESTP เนี่ยภาพรวมของบุคลิกเขาเนี่ยก็เลยมีความชอบแก้ปัญหาด้วยการลงมือทำได้เรียนรู้โลกใหม่ๆ การลงมือทำอะไรใหม่ๆ มันจะสนุกและทำให้เขาเข้าใจได้มากขึ้น และก็ถ้าเกิดในเรื่องของ Cortex เนี่ยคนที่เป็น ESTP มันก็จะมีความคิดที่ฉลาดหลักแหลมเหมือนคล้ายๆกับ INTP เลยเพราะสมองหลายๆส่วนทำงานใกล้เคียงกันนะแต่แค่สมองส่วนของรูปธรรมเขาจะทำงานได้ดีกว่านามธรรมก็มีหลายๆคนที่ มองเห็นว่า TI เนี่ยมันมีความฉลาดก็ต้องแยกความฉลาดออกไปนิดนึงเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยคำว่าความฉลาดเนี่ยมันจะตีความได้เยอะ TI กับ NI เนี่ยเลยมีความฉลาดที่แตกต่างกันถ้าเกิด TI เนี่ยมันจะมีความฉลาดในเชิงที่เราเรียกว่า intellectual ครับคือการที่เรียนรู้เอาข้อมูลต่างๆสิ่งที่พิสูจน์ทราบได้มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ถูกต้องพิสูจน์แล้วอะไรเงี้ยหลักฐานที่ proof ได้เนี่ยเอามา connect เข้าไว้ในตัว มันคือ TI มันแบ่งชั้นข้างในมันการเรียงลำดับข้อมูลพวกนี้มันจะมีความแบบ ฉลาดในแบบ intellectual แต่ NI ก็จะฉลาดในแบบ wisdom มันเป็นปัญญาอีกแบบหนึ่งฉลาดกันเหมือนกันน่ะเก่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะเก่งคนละแบบ NI มันก็เลยมีการแปลผลแปลความหมายในรูปแบบอื่นๆได้มากขึ้นมันก็เลยมีความแตกต่างกันนิดนึงซึ่งพี่เขียนไว้ในบทความแยกแยะเรื่องพวกนี้ชัดเจนอยู่แล้วดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ESTP เนี่ยก็จะมีพื้นฐานของหลักการข้อมูลข้อเท็จจริง ไม่แพ้กับ INTP ENTP หรือ Type อื่นๆเหมือนเขาว่าชอบเรียนรู้ประสาทสัมผัสความสนุกสิ่งเร้าแล้วมาย่อยเป็นข้อมูลต่างๆเก็บไว้ที่ตัวมันก็เลยทำให้เขามีความแบบท้าทายสนุกด้วย SE มันนำไปแต่ TI ก็เป็นหลักฐานพื้นฐานข้อมูลว่าจะตัดสินใจด้วยความ เหมือนจะบุ่มบามแต่ก็มีหลักฐานข้อมูลนะแต่ก็ไม่กลัวที่จะอยู่ใน safe zone อย่างเดียว SE มันเลยเป็นฟังก์ชันของการที่พุ่งออกไปข้างหน้าเป็นฟังก์ชันของการที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยกลัวมันก็เลยออกไปทางบ้าบิ่นได้แต่ถ้าเกิดมีประสบการณ์มากขึ้นเขาก็จะ balance ตรงนี้ให้ดีว่าจะใช้ SE เป็นหลักแล้วก็อาจจะดึงด้วย Shadow Function คือ SI ชะลอความช้าแบบนี้อะไรเงี้ยเป็นนี้เป็นต้นเดี๋ยวเรื่อง Shadow Function เดี๋ยวพี่ก็จะไปขยายความในคลิปของ Shadow อีกดังนั้นเราก็จะเห็นว่า SE เนี่ยเขาจะมีความเป็นนักแก้ปัญหาที่เฉียบขาดเฉียบคมฟันธงชั่วมันมีข้อมูลแล้วอะแล้วก็ SE ไม่ชอบอะไรที่มันช้าเว่นเวอร์หรือ มัน เล่าอะไรมากมายอะไรเงี้ยมันควรจะมีเทคนิควิธีการ how to อะไรบางอย่างที่มันเป็นแบบจุดขายจุดเร้าอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นในแต่ละอาชีพที่มีความแบบกระตุ้นผู้คนได้ดี ซื้อมาขายไปจับกระแสโลก อะไรพวกนี้เขาจะเก่ง เขาจะมองแล้วก็เหมือนรถไฟวิ่งมาเนี่ยเขากล้าขึ้น กล้าไปเล่น กล้าไปเทรด กล้าไปทำเสร็จแล้วเขาก็พอกระแสมันจะหมดเขาก็กระโดดลง มีหลักฐานข้อมูลมีกราฟอะไรพวกนี้ ดังนั้นน่ะที่ 16P เขาทำมาเป็นแบบเหมือนผู้ประกอบการหรือเป็นนักลงทุนเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบนั้น ดังนั้นเขาในชีวิตของเขาก็จะมีความเหมือนกราฟหุ้นนิดนึง มีความขยุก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 มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รักการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รักการเคลื่อนไหว ไม่ชอบอะไรที่มันอยู่กับที่มากเกินไปเงี้ยเป็นต้น ESTP ก็เลยมีแนวโน้มที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นข้อมูลแบบทางทฤษฎีนามธรรมจับต้องได้ยากมากเกินไป ดังนั้นคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ หยอกเล่น อันนี้ก็ทำให้ทั้ง SE ดูแล้วก็ไทป์อื่นๆมาดูด้วยจะได้เข้าใจคนที่เป็น ESTP เพราะว่าจากที่คุยกับน้องๆหลายคนนะก็มีข้อพิพาทเกี่ยวกับไทป์นี้พอสมควร แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจในความเป็นเขาว่าบางครั้งอาจจะดูเหมือนสมาธิอาจจะต่ำหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ตัววินิจฉัยนะว่า SE จะเป็นคนที่สมาธิต่ำแต่เขาจะมีจุดสนใจอะไรบางอย่าง ถ้าอะไรที่มันเป็นนามธรรมมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เขาไม่ถนัด พี่ทำแบบประเมินอันหนึ่งก็คือว่าวัดด้าน S ด้าน N S เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮาร์ดแวร์สิ่งที่มันแบบเป็นอุปกรณ์ gadget เครื่องไม้เครื่องมือ ดังนั้นนะคนที่เป็น SE ก็จะเรียนรู้การใช้ประสาทสัมผัส และเครื่องมือเหล่านี้ได้เก่งเหมือนกันนะ หูเช่นแบบเป็นนักทำเพลงเงี้ยก็อาจจะหูดี ฟังแยกแยะรายละเอียดเสียงได้ดี คือเน้นไปเรื่องของคลื่นกราฟอะไรพวกนี้ก็จะเจาะลงไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็น N เนี่ยก็จะเจาะไปที่ความหมายของมันว่าเพลงต่างๆ คุณค่าโทนต่างๆ มันมีความหมายที่มันไป connect กับเรื่องจิตใจยังไงอะไรเงี้ยเป็นต้น มันก็จะตีความไม่เหมือนกัน ดังนั้นฟังก์ชัน Dominant SE เนี่ยมันทำให้ ESTP มีความเป็นแบบนี้ 1. มีธรรมชาติของการที่กล้าคิดกล้าทำอะไรใหม่ๆ แต่ยังมีเหตุผลต่างๆ มารองรับ สามารถบอกได้ว่าเขาตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นเพราะอะไร แต่บางครั้งก็มีแรงกระตุ้นมากๆที่ SE นำไปเหมือนมีความอยากทำอยากท้าทายอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขามีความกล้าโดยมี SE เป็นตัวนำอันที่2นะครับถ้าเป็นคนที่ healthy เนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจที่รวดเร็วเฉียบขาดแล้วก็ไม่คิดเยอะไม่ เหมือนตรงกันข้ามกับ NI อ่ะ NI อาจจะแบบ perfectionist มากจนแบบช้าจะตัดสินใจแล้วก็คิดรอบด้านมากเกินไปเลยสมมตินะแต่ SE พอมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ healthy นะครับเขาบริหารจัดการได้ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจนั้นเป็นประโยชน์เช่นทำงานเป็นหมอเนี่ยถ้าหมออยู่ใน ส่วนของ ER อะไรเงี้ย ER จะเป็นหน่วยงานที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตในเสี้ยววินาที ถ้าเกิดใช้ type ไหนก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดได้ใช้ฟังก์ชัน SE ก็จะทำให้การตัดสินใจเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ แก้ปัญหาไปเลย แก้ปัญหาตรงหน้าให้เห็นไปเลย เป็นต้น ดังนั้น ESTP เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่ healthy เนี่ยก็อาจจะเห็นเขามีความสนุกกระฉับกระเฉง ร่าเริง โลกสดใส ไม่คิดเยอะ ไม่น้อยใจ น้อยอก น้อยใจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่เหมือนคลื่นสมองมันแตะได้ประมาณเนี้ย เราก็ไปอย่างเงี้ย มีความสุขกับตัวเองแบบเนี้ยถือว่าโอเค แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีความเป็นเด็กอยู่เสมอ ฟังก์ชัน NE กับ SE มันจะมีความเป็นเด็กเหมือนกัน แต่เด็กที่แยกกันคนละสาย SE เนี่ยเป็นฟังก์ชันของเด็กที่ชอบเรียนรู้กับรูปธรรม ดังนั้นเขาก็จะอาจจะชอบสิ่งที่มันเป็น gadget รูปธรรม เครื่องใช้เครื่องมือ การซื้อของเข้าบ้านอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะมีส่วนที่ทำให้เขาแบบ happy ขึ้น แต่มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าเกิดภาวะ unhealthy เนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่จับจ่ายใช้สอยคล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งของไบโพล่าครับ เหมือนเป็นคนที่ ซื้อของจนเกินความจำเป็นหรือ hoarding disorder ที่เก็บของมากเกินไปอะไรเงี้ย มันจะมีความเป็นแบบนั้น แต่ไม่ได้บอกว่า SE ทุกคนจะต้องเป็นนะ แต่มันจะมีความโน้มเอียงในการที่ไปติดกับเรื่องของรูปธรรมมากเกินไป หรืออาจจะมีภาวะของการที่ติดกับสิ่งเร้า สวยๆ งามๆ การดูแลตัวเองที่มันมากเกินไปจนแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปถึงในเรื่องของความคิดความอ่านอะไรเงี้ย มันจะติดแค่ ฉันสวยฉันหล่อฉันก็พอแล้วออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้ปรับปรุงความคิดตัวเองอะไรเงี้ยมันจะหนักเกินไป หรืออาจจะติดกับดักความสุขชั่วคราวฉาบฉวยอะไรพวกนี้เป็นต้น รวมถึงถ้าเกิด ESTP เนี่ยเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจลงทุนอย่างเงี้ยการตัดสินใจที่ฉาบฉวยเกินไป แล้วไม่ได้กลับมาถึงคุณค่าความหมายของชีวิตบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ติดอยู่กับความฟุ้งเฟ้อวัตถุนิยมเปลือกนอก จนลืมกลับมาหาแก่นสารของความสุขจริงๆ จนไม่เจอว่าตกลงฉันจะมีความสุขกับชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งเร้ามากเกินไปได้อย่างไร อย่างนี้เป็นต้นครับ ต่อมานะครับเป็น auxiliary function นะครับเป็น TI ของ ESTP เนี่ยก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานของหลักฐานข้อมูลวิจารณญาณที่เหมาะสมทำให้ SE เนี่ยไม่พุ่งทะยานมากเกินไป อาจจะมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับข้อมูลข้อผิดพลาดข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นฝั่งดีที่เราพิสูจน์ทราบได้ว่าเราควรจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรหรือใช้ชีวิตอย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้น รวมถึงจะมีความแบบถ้า healthy นะจะเต็มใจตรวจสอบความรู้สึกตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงภายในของตัวเองเนี่ยก็กล้าด่าตัวเองมีข้อผิดพลาดอะไรก็กล้าด่าตัวเอง เหมือนว่ากันตามผิดตามถูกตามเนื้อผ้าอย่างเงี้ยเป็นต้น รวมถึงทำงานหนักชอบเสพข้อมูลเรียนรู้ตรรกะต่างๆ แล้วก็ทำให้เป็นคนที่มีความแบบอาจจะมีความฉลาด คือเรื่องของ intellectual มองเห็นว่าความเป็นไปได้ใหม่ๆ จากหลักฐานข้อมูลที่มันเป็นพื้นฐานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเป็น immature ที่เป็น TI เนี่ยครับ unhealthy เนี่ยมันอาจจะมีความที่ด่วนสรุปอะไรต่างๆ ได้มากเกินไป เพราะ SE มันขับดันใช่ไหมพื้นฐานข้อมูล TI ที่มันน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ผิดแล้วก็มีผลกระทบอื่นๆตามมาได้ รวมถึงความมั่นใจมากเกินไป หลงในสติปัญญาของตัวเอง ฝั่งของ TI เนี่ยก็จะมีความแบบนี้เป็นดาบสองคม เก่งก็เก่ง แต่บางครั้งถ้าหลงก็หลงไปเลย หรืออาจจะเผลอเหยียด เผลอแซะคนอื่น คิดว่าเรานี่เก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยข้อมูลชุดข้อมูลเดิมๆที่เรามีอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นภาวะหลงกับตัวเองที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะบางครั้งคนเราที่เราหลงตัวเองมักจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราหลงตัวเองอยู่ ก็จะคิดว่าเราไม่หลงแต่นั่นแหละ หลง หรือบางครั้งอาจจะอยู่ในฝั่งของการตัดขาดอารมณ์ความรู้สึกไปเลย มันเหมือน introverted thinking เนี่ยมันก็คือการที่เรามีข้อมูลอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย แต่มันลืมทางฝั่งของความรู้สึก มันทำให้เราลืมถามใจตัวเอง หรือเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น มันทำให้ขาดอีก part หนึ่งที่มันเป็นฝั่งที่เรามนุษย์เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ มันจะกลายเป็นคนที่อาจจะเห็นแก่เงิน เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยมันจะลืมเรื่องของความเป็นมนุษย์ไป อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน รวมถึงการมีข้อมูลภายในเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะสร้างตรรกะที่บิดเบี้ยว บิดเบือนจากความเป็นจริง ก็เราคิดว่ามันใช่ เราก็เลยคิดว่าโลกนี้มันก็น่าจะใช่ตามเราอะไรเงี้ย มันกลายว่าเราหาข้อมูลได้ไม่รอบด้าน เรื่องของ MBTI อย่างนี้เหมือนกัน มันก็เป็นชุดข้อมูลที่เราควรจะต้องเรียนรู้ แล้วก็เคารพผู้คนเคารพสิ่งต่างๆ แต่ว่า TI มันกลับกลายเป็นว่าเราลืมใช้ FE ที่คำนึงถึงมุมมองของคนอื่น ความคิดของคนอื่นตรรกะของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย เราลืมไป เราคิดว่าเราใช้ของเราแล้วมันถูก มันก็เลยเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยว และสุดท้ายมันก็เลยพาไปส่งต่อไปถึงว่ามองโลกที่มันลบแง่ลบ เหมือนอาจจะมีภาวะของ narcissistic personality disorder อะไรประมาณนี้ที่รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่า ซึ่งทั้ง ESTP หรือ type อื่นๆที่มีฟังก์ชัน TI ก็อาจจะมีความแบบรู้สึกแบบนี้ได้ รวมถึงฟังก์ชันที่คนที่เก่งๆ TE หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะพอมันหลงไปสภาวะนั้นมากๆ ก็อาจจะมีภาวะทางจิตเวชอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งเดี๋ยวพี่พงศ์ก็จะทำในเรื่องของภาวะทางจิตเวชคู่กับ Cognitive Function ที่มันมีความสอดคล้องกันมีงานวิจัยที่พูดถึงอะไรเงี้ยที่พงศ์ไปอ่านเจอมาน่าสนุกดี ต่อมานะครับเป็นเรื่องของฟังก์ชันตัวที่3นะครับคือ tertiary function เป็น FE เมื่อ TI เป็นฟังก์ชันตัวที่2เนี่ยแล้วก็ความที่ FE เป็นเรื่องของการที่คำนึงถึงคุณค่าความนิยมของผู้อื่นคือการมองในมุมของผู้อื่นหรืออะไรเงี้ยรวมถึงความรู้สึกด้วยมันก็อาจจะเป็นส่วนที่เราอาจจะบอดใบ้ไป พอ TI ที่มีตรรกะมากเหมือนตุ้มถ่วงเงี้ยตรรกะมากเกินไปความรู้สึกมันก็จะน้อยไปหน่อยคำนึงถึงผู้อื่นน้อยไปหน่อย อาจจะเผลอไปทางเห็นแก่ตัวมากหน่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นนี่คือเรื่องของความไม่ถนัดแล้วก็เป็นเรื่องของ unhealthy ด้วยดังนั้นการไม่คำนึงถึงผู้อื่นมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเองก็มืดบอดแล้วก็ไม่ยอมรับว่าคนอื่นเนี่ยสามารถช่วยเราได้นะหรือตรรกะของคนอื่นก็มีส่วนถูกนะมันก็กลายเป็นความมืดบอดของเราอย่างหนึ่งมันทำให้ TI ที่จะฉลาดแบบ intellectual เนี่ยมันมองไม่รอบด้านมันก็ทำเป็นว่า โง่ซ้อนฉลาดมันก็กลายเป็นแบบข้อผิดพลาดตรงนี้นิดนึงจริงๆแล้วเป็นฟังก์ชันที่ดีด้วยซ้ำหรือการใช้วิพากษ์วิจารณ์ข้อโต้เถียงข้อโต้แย้งที่มันเต็มไปด้วยตรรกะผลเหมือนเวลาเราแบบจะไป ทำงานกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยบางครั้งการเอาชนะด้วยเหตุผลก็คือความแพ้อย่างหนึ่งนะแต่บางครั้งการที่เราฟังจิตใจของผู้คนเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่าตรรกะเหตุผลตรงไหนที่มันสอดแทรกเข้าไปได้ TI และ FE มันถึงควรจะทำงานร่วมกันไม่งั้นนะมันก็จะเกิดภาวะที่เมื่อเราข้าม TI ไปเราจะเรียกว่าติดลูปก็คือการที่เราใช้ฟังก์ชัน SE เป็นฟังก์ชันแห่งการพุ่งทะยานนำไปแต่เราขาด TI ที่เป็นพื้นฐานเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องของตรรกะเหตุผลที่มันถูกต้องเนี่ยเราข้ามไปฝั่งที่เราจะพยายามที่จะ compromise กับผู้คนอะไรต่างๆเหล่านี้หรือการพึ่งพิงผู้คนหรือในอีกมุมหนึ่งก็คือการพยายาม manipulate อะไรผู้คนอย่างเงี้ยเราพยายามใช้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันกลับทำให้เกิดการที่เราไม่ได้ดึงรั้งตัวเองด้วยตรรกะเหตุผลที่มันถูกต้องอย่างเงี้ยมันก็เกิดภาวะติดลูปขึ้นแบบนี้ได้มันเหมือนมีแต่ฟังก์ชันที่เป็น extrovert ก็คือการที่เราพุ่งทะยาน sensing ออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้ feeling เพื่อจะไปจับกระแสของผู้คนเนี่ยแต่ว่า TI ที่เราแข็งแกร่งเนี่ยกลับไม่ได้เอามาถูกมาช่วยมาเสริมต่อยอดทำให้ FE เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมันก็เป็นผลที่ทำให้เราติดลูปแบบนี้ได้หรือกระทั่งภาวะของการติดลูปอย่างหนึ่งก็คือ วงแตกเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะ connect อะไรกับผู้คน ได้เหมือนเราพูดอยู่คนเดียวภาษาเราคนอื่นฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลืมที่จะ ทำความเข้าใจว่าผู้คนเขาอยู่กันอย่างไรอะไรเงี้ยเราลืมคำนึงถึงความรู้สึกของผู้คนด้วยมันก็กลายเป็นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางในฝั่งของตรรกะเหตุผลก็คือ TI ที่ unhealthy แบบนี้เมื่อมันเป็นลักษณะนี้ก็ทำให้เกิดอาการที่ FE เนี่ย unhealthy ได้ดังนั้น tertiary function เนี่ยมันก็มีทั้งที่เราใช้มากเกินไปไม่ถูกจังหวะหรือกระทั่งเราไม่ได้ใช้ TI ที่เป็นพื้นฐานมากนักมันก็เกิดทำให้มีปัญหาทั้งฟังก์ชันของการติดลูปอะไรอย่างนี้เป็นต้น รวมถึงตัวสุดท้ายก็คือ inferior function ที่เป็น NI เราเรียกว่า NI grip คือ NI เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของการที่เราใช้ intuition การแปลความหมายในเชิงธรรมธรรมมากๆ พอถึงคราวที่มันเหมือนเป็นฟังก์ชันตรงข้ามกับการที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยพอมันคิดเยอะเกินไปคิดลึกเกินไปแล้วเราเป็นตัวตนของเราอ่ะเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเราไม่ได้ถนัดสิ่งนั้นเราถนัดที่แบบ let it be เราถนัดที่ go with the flow อย่างเงี้ยทำมันไปเลยทำให้เรา stuck ติดอยู่กับการคิดคำนึงในโลกภายในมากเกินไปมันก็ไม่ใช่ทางของเรา รวมถึงเป็นลักษณะของการโดดเดี่ยวกักขังตัวเอง แยกตัวอะไรพวกนี้มันเหมือนว่าเราอาจจะผิดหวัง เสียใจกับสิ่งอะไรก็ตาม บางครั้งความหุนหันพลันแล่นเนี่ยทำให้เราพัง แล้วก็กลับมาทบทวนตัวเองแล้วจมอยู่กับตัวเอง การทบทวนตัวเองจริงๆดีนะ ถ้าเกิด NI healthy เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราค่อยๆชะลอช้าลงแล้วกลับไปอีกด้านหนึ่งก็คือการตกผลึกอะไรมากขึ้น แต่ถ้าเกิดมันมากเกินไปมันก็จะทำให้เราแบบหมดพลังงาน exhausted พวกนี้ได้ รวมถึงการหดหู่ดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกลบ พวกนี้ก็จะเป็นพิษถือว่าเป็น NI ที่เป็นพิษเหมือนกัน หรือกระทั่งพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดจน perfectionist แบบ คิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำ OCD อะไรเงี้ยพยายามที่จะคิดแล้วตกผลึกแล้วแก้ไขมันแต่ว่าไม่สามารถหลุดออกจากวงจรแบบนี้ได้ มันก็จะมีการที่แบบภาวะสุขภาพจิตที่มันแย่ลงไปเรื่อยๆ หรือกระทั่งการใช้สารเสพติด คือบางครั้งเนี่ยฟังก์ชันของ SE เป็นฟังก์ชันของการพุ่ง แต่ถ้าเกิดเราต้องการชะลอหรือต้องการกลุ่มกลุ่มกล่อมกล่อมมึงงึมมึงงึมให้มันแบบมึนๆหรือเข้าไปในโลกที่เป็นแบบ psychedelic อะไรเงี้ยมีความ หลอนใจแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันพุ่งทะยานไปได้ไกลกว่านี้ฉันจินตนาการไปได้ไกลกว่านี้แล้วแต่ใช้สิ่งพวกนี้เข้ามามันก็จะเกิดอาการติดก็คือ addiction อะ addiction อย่างนี้มันทำให้เราแบบเหมือนเราก็ต้องติดอยู่กับสิ่งที่มันเป็นเครื่องมือสิ่งเร้าอื่นๆยาเสพติด drug abuse อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราติดยึดกับสิ่งพวกนี้แล้วก็มีปัญหาอื่นๆตามมาเหมือนอย่างที่เราเข้าใจกัน เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ ESTP พี่มองว่า type เนี่ยเป็นอีก type หนึ่งที่มีความสามารถสูง ถ้าเรารู้จักบริหารจัดการฟังก์ชันของตัวเอง แล้วก็พยายามเรียนรู้อีกโลกหนึ่งก็คือเรื่องของ Shadow Function ที่จะเข้ามาเสริมตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปของ Shadow เอามาขยี้ลงไปอีกเพื่อที่จะทำให้เกิดการปรับ balance ตรงนี้ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ อย่าลืมนะครับ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีสุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ilovetoday วันนี้ดีสุดครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว